บรรยา บรรยากาศเย็นๆตอนฝนใกล้จะตก กลางทุ่งนาบ้านยางชุมน้อย ตำบลยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ดูบ้าน ริม นา ธรรมชาติสวยสด งดงามถึงแม้ ฝนใกล้จะตก เมฆ ดำครึ้มมาเลย นะคะ ทุ่งนา ทุ่งนาข้าวนาหว่าน แม้ไม่สวยงามแต่ว่าข้าวก็เป็นอาหารหลักของคนไทย จะยังไงก็สำคัญ
ข้าวปีนี้ไม่สวย